สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าข่าวร้อน ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆในทุกวันครับ ความคืบหน้าประชาธิปัตย์เลือดไหลอีก สุธรรม ระหง ลาออกเลขา รมวทส หลังยกมือโหวตถอนตัวร่วมรัฐบาล สามสิบ มิถุนายนผู้สื่อข่าวรายงานว่า ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ ประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรื่องให้ข้าราชการการเมืองออกจากตำแหน่ง ตามที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้มีคำสั่งที่ สามหกศูนย์ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่งตั้งให้นาวาตรีสุธรรมระหง เป็นข้าราชการการเมืองตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้น เนื่องจากนาวาตรีสุธรรมระหงได้มีหนังสือขอลาออกจากตำแหน่ง โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนั้น นาวาตรีสุธรรมระหงจึงพ้นจากตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ตามนัยยะมาตรา สิบ วงเล็บ สอง แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการการเมือง พอศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ออกมาประกาศเรื่องข้าราชการการเมืองลาออกจากตำแหน่ง โดยมีใจความสำคัญว่าเนื่องจากนาวาตรีสุธรรมระหงได้มีหนังสือลาออกจากตำแหน่งโดยให้มีผลตั้งแต่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนั้น นาวาตรีสุธรรมระหงจึงพ้นจากตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ส่วนการลาออกจากตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของนาวาตรีสุธรรมระหงคาดว่าสาเหตุมาจากในการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์เมื่อ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาเพื่อพิจารณาว่าจะอยู่ร่วมรัฐบาลของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีต่อไปหรือไม่ ทางพรรคจึงใช้วิธีการลงมติด้วยการยกมือ ว่าจะถอนตัวหรือไม่ถอนตัวจากการเป็นรัฐบาลซึ่งผลคะแนน สิบเก้า เสียงต่อ เจ็ด เสียงเห็นชอบให้พรรคประชาธิปัตย์อยู่ร่วมรัฐบาลต่อไปสำหรับ เจ็ด เสียงข้างน้อยได้แก่ หนึ่ง นาวาตรีสุธรรมระหงรองหัวหน้าพรรคตามภารกิจ สอง นายนราพัฒน์แก้วทอง รองหัวหน้าพรรคตามภารกิจ สาม นางกันตะวันตันเถียร กุลจริยาวิวัฒน์ รองเลขาธิการพรรค สี่ นายประกอบรัตนพันธ์ กรรมการบริหารพรรค ห้า นางรัชดาพรแก้วสนิท กรรมการบริหารพรรค หก นายชนินทร์รุ่งแสง รองเลขาธิการพรรค เจ็ด นายอภิชาติ ศักดิเศษ กรรมการสรรหาผู้สมัคร ความคืบหน้า เปิดตัวซบภูมิใจไทย หนูควงดูดี หลั่ง ลุยพื้นที่อุดร ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย นายทรงศักดิ์ทองศรี อดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย คณะกรรมการบริหารพรรค และสสพรรคภูมิใจไทย ได้ลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนและรับฟังปัญหาความเดือดร้อน โดยช่วงเช้าร่วมทำบุญตักบาตรกับชาวบ้านในโอกาสขึ้นบ้านใหม่ของนายอดิศักดิ์แก้วมุงคุณทรัพย์ หรือดูดี สสอุดรธานี พรรคไทยสร้างไทย จากนั้นช่วงบ่ายลงพื้นที่อำเภอเพ็ญของนายรังธุรพล สสอุดรธานี พรรคไทยสร้างไทย โดยนายรังได้แนะนำทีมงานของพรรคภูมิใจไทยให้ประชาชนรับทราบ พร้อมกับบอกว่าตัวเองและพรรคภูมิใจไทยจะร่วมแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนต่างๆให้กับชาวบ้าน ทั้งนี้คาดว่าสสทั้งสองคนเตรียมตัวลงสมัครสสในการเลือกตั้งครั้งหน้าในนามของพรรคภูมิใจไทย เพราะได้แนะนำตัวกับชาวบ้านแล้ว รวมถึงที่ผ่านมาก็ได้ร่วมกิจกรรมทางการเมืองร่วมกันมาอย่างต่อเนื่อง สำหรับการพบปะในครั้งนี้ของนายอนุทินและสสพรรคภูมิใจไทย ได้รับการตอบรับจากประชาชนไปอย่างดี หลังถอนตัวจากรัฐบาลและออกมาปกป้องอธิปไตยและยืนหยัดเคียงข้างประชาชน หลังเกิดกรณีข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน นายอนุทินพร้อมด้วยนายชัยชนกชิดชอบ เลขาธิการพรรคภูมิใจไทยและสสจังหวัดสุรินทร์ ลงพื้นที่อำเภอกาบเชิงและอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ เพื่อพบปะกับประชาชนในพื้นที่ชายแดน พร้อมมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ และสนับสนุนการสร้างหลุมหลบภัย เพื่อความปลอดภัยให้แก่โรงเรียนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ความคืบหน้า เอาแล้วเช็คเรตติ้งการเมือง โพลชี้คนหนุนเท้ง พรรคประชาชน นั่งนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่ง อิงแพทองธาร ดิ่งเหว ตกที่ห้า นิด้าโพลเผย เปิดผลสำรวจคะแนนนิยมการเมืองล่าสุดพรรคประชาชน ครองคะแนนนิยมอันดับหนึ่ง ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์สำรวจความคิดเห็น นิด้าโพล สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ เปิดเผยผลการสำรวจเรื่องการสำรวจความคิดเห็นทางการเมือง รายไตรมาสครั้งที่สอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำการสำรวจระหว่าง สิบเก้าถึงยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป กระจายทุกภูมิภาค ระดับการศึกษา อาชีพ และรายได้ รวมทั่วประเทศ จำนวนทั้งสิ้น สองพันห้าร้อย หน่วยตัวอย่าง เกี่ยวกับคะแนนนิยมทางการเมือง การสำรวจอาศัยกลุ่มตัวอย่างโดยใช้ความน่าจะเป็น จากบัญชีรายชื่อฐานข้อมูลตัวอย่างหลักหรือ Master Sample ของนิดาโพล สุ่มตัวอย่างแบบหลายขั้นตอน เก็บข้อมูลด้วยวิธีการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ โดยการกำหนดค่าความคลาดเคลื่อนไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ห้า ที่ระดับความเชื่อมั่นร้อยละ เก้าสิบเจ็ด จากการสำรวจเมื่อถามถึงบุคคลที่ประชาชนสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้พบว่าอันดับหนึ่งร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดสี่แปด ระบุว่าเป็นนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ พรรคประชาชน เพราะเป็นคนรุ่นใหม่ที่กล้าแสดงออก มีแนวคิดที่ชัดเจนและทันสมัย อีกทั้งยังแสดงจุดยืนทางการเมืองอย่างตรงไปตรงมา อันดับสองร้อยละ สิบเก้าจุดแปดแปด ระบุว่า ยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ อันดับสามร้อยละ สิบสองจุดเจ็ดสอง ระบุว่าเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะเป็นบุคคลที่พูดจริงทำจริงตรงไปตรงมา มีความซื่อสัตย์สุจริต ทำให้บ้านเมืองเกิดความสงบ อันดับสี่ร้อยละ เก้าจุดหกสี่ ระบุว่าเป็นนายอนุทินชาญวีรกูล พรรคภูมิใจไทยเพราะมีความกล้าตัดสินใจและมีประสบการณ์ในการบริหารประเทศ อันดับที่ห้าร้อยละ เก้าจุดสอง ระบุว่าเป็นนางสาวแพทองธารชินวัตร จากพรรคเพื่อไทยเพราะมีความตั้งใจในการทำงาน แม้จะมีข้อจำกัดด้านประสบการณ์ และต้องการเปิดโอกาสให้ได้แสดงศักยภาพในการบริหารประเทศ อันดับที่หกร้อยละ หกจุดสี่แปด ระบุว่าเป็นนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค พรรครวมไทยสร้างชาติ เพราะเป็นบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือ มีความเด็ดขาดในการตัดสินใจ และมีประสบการณ์ทางด้านของกฎหมาย อันดับที่เจ็ด ร้อยละ หกจุดหนึ่งสอง ระบุว่าเป็นคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ พรรค ไทยสร้างไทย เพราะเป็นบุคคลที่มีจุดยืนชัดเจน มีประสบการณ์จากการทำงานในรัฐบาลหลายชุด และทำงานอย่างตรงไปตรงมา อันดับที่แปด ร้อยละ หนึ่งจุดสี่แปด ระบุว่าเป็น พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พรรค พลังประชารัฐ เพราะเป็นบุคคลที่มีความเด็ดขาด มีความน่าเชื่อถือ สามารถบริหารประเทศปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ร้อยละ สองจุดเก้าสอง ระบุอื่นๆ ได้แก่ นายเฉลิมชัยศรีอ่อน พรรคประชาธิปัตย์ นายวราวุฒิศิลปอาชา พรรคชาติไทยพัฒนา พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง พรรคประชาชาติ นายเทวัญ ลิปตพัลลภ พรรคชาติพัฒนา นายวันมูฮัมหมัดนอมทา พรรคประชาชาติ นายชัยเกษมนิติสิริ พรรคเพื่อไทย นายชวนหลีกภัย พรรคประชาธิปัตย์ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พรรคประชาธิปัตย์ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท